สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับดอกมณฑารพ ดอกไม้ทิพย์แห่งสวรรค์มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ดอกไม้ทิพย์แห่งสวรรค์ ดอกมณฑารพดอกไม้ทิพย์แห่งสวรรค์ที่ไม่มีในโลกมนุษย์ และจะปรากฏเฉพาะตอนที่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้า เช่นประสูติตรัสรู้ปรงอายุสังขาร ดับขันธ์ปรินิพพาน วันจาตุรงคสันนิบาต วันที่ทรงแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และวันที่เสด็จลงจากเทวโลกหรือ ผู้มีฤทธิ์ บางท่านแผลงฤทธิ์เป็นต้น ซึ่งเทพเทวดาจะบันดาลให้ ดอกมณฑารพ ตกลงมาจากเทวโลก ดอกมณฑารพหรือดอกมณฑา ซึ่งเป็นวงเดียวกันกับพวกดอกจำปาจำปีและยี่หุบ ดอกไม้พุ่มสูงราว สามถึงสิบ เมตรเปลือกสีเทา ใบเป็นใบเดียวเรียงสลับ มีขนาดใหญ่รูปรีปลายใบแหลมขอบใบเรียบเนื้อใบหนา มักเป็นคลื่นหรือเป็นลอน ดอกมีขนาดใหญ่เป็นดอกเดียว ออกตามซอกใบหรือส่วนยอดของลำต้น มีสีเหลืองนวลมีกลีบเลี้ยงสีเขียวอ่อนสามกลีบ กลีบดอกหกกลีบ เรียงเป็นสองชั้น ชั้นละสามกลีบ กลีบดอกค่อนข้างหนาแข็ง ดอกมีกลิ่นหอมและส่งกลิ่นไปไกล โดยเฉพาะในตอนเช้าตรู่จะส่งกลิ่นหอมแรงมากๆและออกดอกตลอดปี ส่วนผลรูปรี ออกเป็นกลุ่ม และเนื่องจากมณฑา มีความสวยและกลิ่นหอมจึงนิยมปลูกเป็นต้นไม้ประดับ ดอกไม้ทิพย์แห่งเมืองสวรรค์ที่ชื่อมณฑารพหรือมณฑา ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ ไม้สาละทั้งคู่ ผลิตดอกออกสะพรั่งนอกฤดูกาลร่วงหล่นโปรยปลาย ลงอย่างสรีระของตถาคตเพื่อบูชา แม้ดอกมณฑารพอันเป็นของทิพย์ก็ตกลงมาจากอากาศ ดอกมณฑารพเหล่านั้นร่วงหล่นโปรยปลายลงอย่างสรีระของตถาคตเพื่อบูชา แม้จุดแห่งจันทร์อันเป็นของทิพย์ ก็ตกลงมาจากอากาศ จนแห่งจันทร์เหล่านั้นร่วงหล่นโปรยปลายลงอย่างสรีระของตถาคตเพื่อบูชา ดนตรีอันเป็นทิพย์เล่าก็ประโคมอยู่ในอากาศเพื่อบูชาตถาคต แม้สังคีตะอันเป็นทิพย์ ก็เป็นไปในอากาศเพื่อบูชาตถาคต ดูก่อนอานนท์ ตถาคตจะชื่อว่าอันบริษัทสักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อม ด้วยเครื่องสักการะประมาณเท่านี้หามิได้ ผู้ใดแลจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกหรืออุบาสิกาก็ตาม เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้น ย่อมชื่อว่าสักการะเคารพนับถือบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอย่างยอด เพราะเหตุนั้น อานนท์พวกเธอพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจักเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรมอยู่ดังนี้ ในเวลาที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วทุกแห่งหนในเมืองกุสินาราเต็มไปด้วยดอกมณฑารพสมัยนั้น เมืองกุสินารา เดียรดาษไปด้วยดอกมณฑารพ โดยท่องแถวประมาณแค่เข่า จนตลอดที่ต่อแห่งเรือน บ่อของโสโครกและกองหยากเยื่อครั้งนั้นพวกเทวดาและพวกเจ้ามันละเมืองกุสินารา สักการะเคารพนับถือบูชา พระสรีระพระผู้มีพระภาค ด้วยการฟ้อนรำขับร้อง ประโคมมาลัยและของหอม ทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ หลังจากพระพุทธองค์เสด็จหลับขันปรินิพพานแล้ว พระมหากัสสปะซึ่งอยู่ที่เมืองปาวาแคว้นมัลละได้ทราบข่าวว่า องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาประทับที่เมืองกุสินาราเป็นเวลาหลายวันแล้วจึงตั้งใจจะไปเข้าเฝ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์บริวารห้าร้อยรูป ขณะที่กำลังเดินทางไปเมืองกุสินาราอยู่นั้น ได้หยุดพักหลบแสงแดดอยู่ใต้ร่มไม้ข้างทาง ได้เห็นนักบวชนอกศาสนาคนหนึ่ง อาชีวกะ ซึ่งมาจากเมืองกุสินาราถือดอกมณฑารพที่ผูกติดกับกิ่งไม้ ต่างร่มเดินสวนทางมา พระมหากัสสปะซึ่งเวลานั้นยังไม่ทราบว่า พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วก็นึกสังหรณ์ใจ เพราะดอกมณฑารพเป็นดอกไม้ทิพย์ ที่จะมีก็แต่ในแดนสวรรค์ไม่มีในแดนโลกมนุษย์ และจะปรากฏ มีในโลกมนุษย์ก็เฉพาะตอนที่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้า เช่นในวันที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา วันประสูติวันตรัสรู้ วันปรงอายุสังขาร วันเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน วันจาตุรงคสันนิบาต วันที่แสดงพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ประกาศพระธรรมจักร วันที่เสด็จลงจากเทวโลก และวันที่ทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นต้น หรือผู้ที่มีฤทธิ์บางท่านแผลงฤทธิ์ ซึ่งเทวดาจะบันดาลให้ดอกมณฑารพตกลงมาจากเทวโลก พระมหากัสสปะจึงได้สอบถามข่าวของพระพุทธองค์จากนักบวชนอกศาสนาผู้นั้น ซึ่งได้รับคำตอบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานมาเจ็ดวันแล้ว และดอกมณฑพนี้ก็ได้เก็บมาจากบริเวณที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานนั่นเอง เมื่อได้ยินดังนั้นพระมหากัสสปะจึงรีบเร่งนำพระภิกษุสงฆ์บริเวณออกเดินทางไปยังเมืองกุสินารา นอกจากนี้มณฑารพยังเป็นดอกไม้ของนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี ที่มีนามว่ากิริณีเทวี ที่มาของบทความ รวบรวมเรียบเรียงมาจากหนังสือพิมพ์ธรรมลีลา ฉบับที่ เจ็ดสิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับท่านผู้ฟัง หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครูกฎขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ